เนาะน้ำไม่มีสักแก้ว
เออ
ได้ความหมาย
น้ำอยู่
ยืนลง
ไม่ไม่มีใครยอมกินน้ำ
คนกลัวเสีย
พี่ขอแหวก
ผู้คนกลัวเสียจังหวะ
ขอแหวกหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
แดดเดียวอ่ะนี่เนื้อแดดเดียวอ่ะ
นิ่งเลย
หมูหมู
อร่อยมากครับ
น้ำนี่หมูนี่ผมไปแป้วเลย
เอาทำไมอ่ะแจ็ค
โอ้โหอันนั้นหนูเดียวเลยเหรอ
อร่อยนะ
เอาถ่ายค่ะถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
ตายแล้ว
อร่อยไหมเต็มจอ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อ่ะแต่ไม่ไม่มีไม่มีแบบว่าไม่มีปากตอบอ่ะ
จัดหนักมากค่ะสีแม่งอร่อยว่ะ
สุดยอดเลยค่ะอร่อยแซ่บแซ่บ
จัดหนัก
อุ้ย
อ่าว่าแต่หมูให้
เจดเอ้ยไปไหนเจด
ขอโทษ
ไม่เห็นเลย
เออเจดไหนอ่ะ
จุกนั่งอยู่จุกจุกนั่งอยู่
อร่อยมากๆค่ะ
นั่นน่ะแดดเดียวอ่ะ
ไหนวะ
น่ารัก
อ๋อ
น่ารักยังยังคงความน่ารักไว้อยู่ดูชิ้นสิ
อีกี้
ร้อนเลยเน่า
อืมสุดละ
ไม่น่าแต่งหน้า
อร่อยมากค่ะ โอ้โห เต็มคำเต็มปาก
ไม่น่าแบบว่าต้องเซ็ตหน้าสวย
แต่งหน้าก็ได้กับเรื่องกินอ่ะ
ฮะหรอนี่ด่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย